4 โมง 4 โมงครึ่ง ไม่มีแขกมาดูเลย
โอ้บอกพี่จีนเอากล่องมาเด้ได้แพ็ครอ
ก็โอเคเราคุย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กันก่อนนะฮะก็ ถือว่าเป็นคิวส่งที่มีการ pre-order ไว้นะฮะรอบสุดท้ายนะครับผมนะฮะก็ ส่องให้ดูก่อนนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะฮะยังมีอีกคันหนึ่งนะฮะ ยังไม่ลงมาไม่หมดก็ เป็นออเดอร์เป็นทุเรียนชุดสุดท้ายนะฮะในการมีการ pre-order เอาไว้นะฮะวันนี้ ก็ มาไลฟ์สดนะครับผม มาทิ้งท้ายนะฮะในการส่งมอบนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ
ไม่ได้เคาะคิว
นะฮะ <coughs> ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องไปฝนนะครับผมนะฮะก็ ทางสวนศักดิ์ศรีก็มีน้องคนนี้ฮะเข้ามาช่วยในการจำหน่ายนะฮะช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ ก็มีลูกตกไซส์นะครับผม นะฮะถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อ
ติดต่อได้นะคะเฟซปลายฝนต้นหนาวนะคะ เปิดอยู่ที่250
ครับผม
บาทค่ะ
นะครับผมไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมนะฮะถ้าชอบทุเรียนมูซานคิงจากสวนศักดิ์ศรีนะครับผมตกไซส์แบบนี้นะฮะมินิมินิแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ เล็กๆแบบนี้นะครับผมทุเรียนคุณภาพนะครับผมจากสวนศักดิ์ศรี250ใช่ไหมแล้ว
250
เป็นราคาที่พร้อมส่งยัง
พร้อมส่ง
ไม่บอกพร้อมส่งแล้ว
บวกเพิ่มนะคะตามราคาจริง
เอาบวกเพิ่มตามราคาจริงครับผม
ตาม ใช่ค่ะตามที่เราส่ง
ครับผม นะฮะก็ถือว่าจะเป็นการปิดฤดู ค่อนข้างจะชัดเนาะเดี๋ยว
ปิดแล้วปิดแล้ว
ถ้ามันมีเหลือเดี๋ยวเย็นนี้เราอาจจะไลฟ์หน่อยเพราะว่าเห็นว่ายัง
ได้ครับ
คือทุเรียนมันก็ยังห้อยอยู่เยอะเนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
อาจจะเป็นการปิดท้ายเปิดเขาเรียกว่า เปิดการไลฟ์ในส่วนที่เหลือ จับใส่กล่องจับใส่กล่อง เนาะเดี๋ยวเย็นนี้สักประมาณสัก6 โมงเย็นเรามาเจอกันอีกทีนึงดีไหม นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจทุเรียน คิดว่ายังเหลือไหม
ไม่แน่ใจน่าจะไม่ เหลือเยอะนะ
ไม่เหลือเยอะนะฮะครับผมยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับผมถ้าสนใจมินิแบบนี้ก็ ไปฝนต้นหนาวนะครับผมแต่ถ้า สนใจ ผลผลิตนะครับผมที่มันยัง เขาเรียกว่าตามทรงนะครับผมแบบนี้นะครับผมก็กด1เข้ามานะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะให้ทีมงานทักกลับไปนะฮะ แบบนี้นะครับผมถ้ายังสนใจอยู่นะครับผมนะฮะก็ เดี๋ยวจะลองดูนะครับผมว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมนะฮะก็ นี่ฮะประมาณนี้ก็ยังมีอีกคันนึงนะครับผมยังมีลงมาอีก1คันนะครับผมถ้าสนใจก็แบบนี้ก็550นะครับผมพร้อมส่งจากสวนศักดิ์ศรีนะครับผมถ้าสนใจก็กด1รอไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวทางทีมงานเราจะทักกลับนะครับผม
มันใหญ่ไปเนาะต้องใช้กระดาษกาวเยอะ
นะฮะ เดี๋ยวก็ขอเช็คก่อนนะฮะว่า
ใส่ไซส์3 ลูกได้เลยเนี่ย
จำนวนลงมาจะเยอะขนาดไหนนะครับผมเพราะว่า ก็จะเป็นการ pre-order ส่วนหนึ่งที่เรามี ออเดอร์ไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะฮะเพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า ครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาตามชมอยู่นะครับ โอเคงั้นก็คงจบการ ไลฟ์สดกันแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะครับผมยังไงก็ 6 โมงเย็นนะครับผมถ้าเช็คจำนวนแล้วยังมีเหลือเราจะจับใส่กล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ โอเคครับผมขอบคุณมากครับเพื่อน เหนื่อย